สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นบางส่วนนะคะทุกคน ถ้าไปชนกันแล้วไม่ชนะลงหม้ออย่างเดียวนะจ๊ะ <laughs> เป็นไก่ของมนเทียนฟาร์มนะคะ หนองบัวลำภูจ้า เป็ดเขาก็ถามเราว่า หนูลาบอร่อยนะ กินหนูไหม ประมาณนั้น แอดมินขี้ตั๋วเด้อ <laughs> บัดนี้เฮามักเว้ากับเป็ดกับไก่จั่งซี้ทุกคน อ้ายก็หือ คิดว่าน้องเว้านำ บ่แม่น ฉันเว้ากับเป็ดกับไก่ <laughs> แอดมินช่องนี้จะเป็นแบบติ๊งต๊องติ๊งต๊องทุกคน บ้าๆ บอๆ เออ ทุกคนประมาณนี้เลย แอดมินช่องนี้บ้าๆ บอๆ นะทุกคนนะ ยามเฮ็ดงานก็เฮ็ด เฮ็ด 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 ยามเล่นก็เล่น ยามเป็นบ้าก็จั่งซี้ล่ะ บ่มีหมู่เว้า เว้ากับเป็ดกับไก่ นอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาจั่งซี้ล่ะทุกคน อาหารประมาณนี้ กินลำแหม กินลำ แบบ อันนี้เป็นบักหุ่งฝานนะทุกคน บักหุ่งเหิม แล้วก็ผักจากสวนเฮาอะล่ะ ผักเฮาบ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่สารเคมี ใช้ขี้หมูค่ะ ขี้หมู ขี้ควาย ขี้ไก่ค่ะ แล้วแต่ว่าฉันสะดวก แต่ขี้แพะฉันไม่ได้ใช้ค่ะ มันก็เป็น มื้อวานฉันแล่นไล่แพะทุกคน แล่นไล่แพะล้มมาเลย มื่นอันน้อยๆ มันแห้งแหม ลื่นปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ด
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ